ก็สวัสดีทุกๆคนทีนี้เดี๋ยวก็มาให้ดูคลิปวิดีโอเก่าตอนที่ยังไม่ได้บวชตอนที่ยังเป็นฆราวาสอยู่ มาให้ดูคลิปในคลิปเก่าตอนที่เป็นโค้ชสอนออกกำลังกายสไตล์บ้านๆโดยไม่ได้เลียนแบบใคร อันนี้ก็จะมาให้ดูวิธีการเล่น กล้ามเนื้อ upper bicep นั่นเอง คือกล้ามเนื้อหน้าแขนนั่นเอง คืออันนี้ที่โค้ชเล่นเนี่ย คือที่โค้ชเล่นเวลาโค้ชจับเนี่ยโค้ชจะดันศอกไปด้านหลังนิดนึง มันก็ จะโดนกล้ามเนื้อไบเซปด้านบนนั่นเอง ถ้าเราอยากจะได้กล้ามเนื้อไบเซปด้านบนก็คือให้ดันศอกไปด้านหลัง โค้ชก็จะล็อกหน้าท้อง แล้วก็ไหล่ไม่ยักนะไหล่ตรงหลังตรง แล้วเวลาจังหวะเตรียมให้เราหายใจเข้า จังหวะดันให้เราหายใจออก แล้วก็ต้านช้าๆประมาณ5วิ8วิก็ได้ น้ำหนักที่โค้ชเล่นคือโค้ชจะใช้น้ำหนักข้างละ7โล โค้ชเล่นกี่ครั้ง โค้ชเล่นประมาณ 20-25 ครั้งเลย เล่นประมาณ 5-6 เซต แต่ไม่รู้นะว่าคนอื่นเขาเล่นยังไง แต่โค้ชเล่นอย่างนี้จริงๆ เล่นจน หมดแรงเลย แล้วบางคนถามมาว่ากล้ามเนื้อมันจะโตทันทีไหม บางคนกลัวแขนใหญ่มันไม่ได้โตทันทีนะ ใช้เวลาประมาณ 3-4 เดือนขึ้นไป ผู้หญิงบางคนกลัวแขนใหญ่ไม่กล้าเล่นกล้ามเนื้อไบเซปก็จะบอกความจริงว่ามันไม่ได้โตไวในขนาดนั้นนะ แต่มันจะทำให้ กล้ามเนื้อกระชับยิ่งขึ้น ก็จะประมาณนี้นะ ได้กล้ามเนื้อไบเซปก็จะประมาณนี้ แต่ว่าตอนเป็นพระไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อแบบนั้นแล้ว เพราะไม่ค่อยได้เล่นไงเนี่ย มันก็จะ burn ไขมันไปในตัวเห็นไหมแทบไม่ได้เล่นหน้าท้องเลยทุกคน เห็นไหม ไม่ได้เล่นกล้ามท้องเลย โค้ชก็จะใช้น้ำหนักดัมเบลแค่ข้างละ7โลแค่นั้น ไม่ได้ไปใช้ถึง12โล ถึงเวลาที่โค้ชเล่นกล้ามเนื้อหลังจริงๆ โค้ชไม่มีดัมเบล โค้ชก็จะยกก้อนหินประมาณ 20-30 โลนะ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะมาเล่น ท่า Hammer Curl ใช่หรือเปล่า คือถ้าเรียกผิดขอโทษด้วยนะ คืออันนี้คือจะได้กล้ามเนื้อ long head long head คือข้างแขนนั่นแหละ คือเล่นเหมือนกันเลย อย่างเงี้ย เรียกผิดขออภัยด้วย เพราะบางทีก็อาจจะเรียกไม่ถูก สำหรับกล้ามเนื้อมัดนี้ก็ใช้เวลาฟื้นฟูเนี่ย 24 ชั่วโมงนะ คือ 1 วัน กล้ามเนื้อมัดใหญ่คือกล้ามเนื้อก้น กล้ามเนื้อขา ใช้เวลาฟื้นฟู 48 ชั่วโมงนะ กล้ามเนื้อใหญ่ในตอนไหนก็คือวันพัก วันที่เล่นคือเป็นวันที่ทำลายให้จำไว้ดีๆ ก็จะประมาณนี้นะที่โค้ชเล่นนะครับ ประมาณนี้แหละ ลองไปปรับใช้ดูได้ตามคลิป TikTok นี้เลย ประมาณนี้กดแชร์ให้ด้วยนะทุกคน สวัสดีจ้า